สวัสดีครับพอกันอีกแล้วนะครับกับที่ธนภัทรเจริญฟาร์มบาลักดานตำบลหนองแวงโสภาอำเภอพ้นจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นช่องที่ถ่าย อ่า ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงวัวนะครับ ความรู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับอ่า สลับกันไปแลกเปลี่ยนนะครับกับการเลี้ยงวัว แบบ บ้านๆของเขานะครับนี่ ก็ตอนนี้ก็ มีวัวทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัวนะครับ แต่ว่าจุดประสงค์ของการเลี้ยงวัวก็จะอยากมีแม่พันธุ์ทั้งหมดอ่าสิบแม่นะครับ มีแม่พันธุ์ให้ลูกได้สิบตัว เป็นคอกที่เลี้ยงวัว อ่าต้นน้ำ เลี้ยงวัวต้นน้ำขายลูกนะครับ มีแม่พันธุ์สิบตัว แล้วก็ผู้คุมฝูงเป็นบรามันเลือดร้อยหนึ่งตัวนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเช้านะครับ ยังอยู่ในห้วงของ อ่าเดือน เมษายนนะครับ ช่วงเช้าๆปล่อยวัวออกมาก็ตามภารกิจก็คือเกี่ยวหญ้าไหนนะครับ ตัดหญ้าไหน บางคนอาจจะว่าเกี่ยวหญ้าแต่บางผมจะเป็นตัดหญ้านะตัดหญ้าไหนวันนี้ได้หาก้อนนะครับหกก้อนกับแม่เลือดลอยอยู่ในคอกอะได้กินตั้งหากนะครับหกก้อนนะครับนี่ ตัดวันละหนึ่งแถว ถ้าตรงไหนหญ้าบางก็หนึ่งแถวครึ่งนะครับ ก็นี่ ตามมาอันนี้แม่หมูตอนนะครับ แม่หมูตอนแม่ เอฟ หนึ่ง อ่าพวกนี้เป็น เอฟ หนึ่ง หมดนะครับนี่มีโครงมีเขาก็แม่พันธุ์พื้นฐานนะครับ เอฟ หนึ่ง หมดนะครับ เราพัฒนานะครับ เป็นสายพัฒนาจากแม่วัวพื้นฐานนะครับ ก็มีสมาชิกถามมาว่านั่นที่เพิ่นรับชมคลิปของผมเนาะเพิ่นก็ถามมาว่า ขึ้นเน้นแต่งัวขาวเนาะครับ เพราะว่า ทำไมถึงเน้นแต่วัวขาวนะครับวัวเทา อ่างัวแดงมันแพงนะครับ ผมซื้อเข้ามาตัวเดียวนะครับวัวแดงแม่หมูตอนตัวนั้นแหละครับซื้อซื้อมาตัวเดียวนั่นแหละ ได้ได้ได้ซื้อมาตัวเดียวงัวแดงนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นวัวขาว ส่วนที่เห็นลาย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 อยู่นี่ก็คืออ่าเป็นวัวลูกคอกนะครับ ก็มีซื้อเข้ามามีตัวนี้นะครับนี่ อนาคตพ่อพันธุ์สิบหกเดือนแล้วครับ มาคุมฝูงนะครับ สาย วี แปด นะครับ มีแล้วก็ตัวเลือดร้อยนะครับ ซื้อเข้ามาอยู่ในนี้มีสามตัวนะครับ ตอนนอกนอกนั้นก็คือสิบเจ็ด สิบแปด ตัวนี่ก็คือลูกคอกนะครับ เป็นวัวลูกคอกนะครับ พัฒนามา อ่าเป็นฮอต เอฟ สอง แล้วครับ เอฟ สอง ก็ เอฟ สาม ถึง เอฟ สาม แล้วเนาะ มันมีตัวตัวตัวนี้ F เลยอ่านี่ เอฟ สาม ตัวนี้จะเป็น เอฟ สาม นะครับ ลูกมันนี่นี่นี่ แม่นี่ เอฟ สอง ลูกนี่ เอฟ สาม นะครับ แต่ช่วงนั้นไม่ได้ทำเขานะครับ ช่วงช่วงที่ทำพัฒนาแรกๆก็ไม่ได้ทำเขานะครับไม่ได้ทำเลี้ยงวัวมาประมาณเจ็ดปีแล้ว เจ็ดปี ที่ว่าทำแบบปลูกหญ้าทำแบบครบวงจรนะครับเลี้ยงแบบผ่านกระแสวัวแพงมาช่วงโควิดมานะครับ ผมก็อยู่ในช่วงเหมือนกัน ผ่านกระแสวัวแพงเลือดร้อยมา ผมก็อยู่ในช่วงเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่ได้ วัวแดงวัวเลือดร้อยพวกนี้นะครับ ที่กระแสแพงๆวัวหัวหล่นผ่านมาเบิดแล้วนะครับ ผมอยู่ในเหตุการณ์เบิดนะครับ เพราะว่าเลี้ยงหญ้าแพงโกล่าผมก็ปลูกก่อนเพื่อนในหมู่บ้านนะครับ เลือดร้อยผมก็มีก่อนหมู่ในหมู่บ้านนะครับ ก็แต่ว่าไม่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 ได้ไปสุดทางวัวนะครับ ไม่ได้ไปสุดทางวัว ผมจะมาสุดทางพวกอ่าโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ผมสิปลูกหญ้าเฮ็ด อ่า ยังเกาะปลูกหญ้าเฮ็ดพื้นฐานรดน้ำหญ้าพวกนี้นะครับ ผมให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนนะครับงัวผมก็เลย วัวผมก็เลยอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะก็เลยบ่มีหมูแบบขังคอกงามๆคูลูคีรีคือเพิ่นนะครับอ้วนๆตันๆคือเพิ่นนะครับของผมก็จะมีเฟรมนี้แหละ เฟรมที่เราเลี้ยงเอาเป็น อ่าวัวต้นน้ำขายลูกเอ้ยนุ้ยนุ้ยเฮ้ยนี่มันตัวผู้หรือตัวเมียวะเนี่ยมันตัวผู้หรือตัวเมียเฮ้ยตัวผู้นี่หว่าตื้นตื้นอันนี้ก็ลูกพ่อพันธุ์ตัวที่แล้วนะครับ เจ้าซูโม่นะครับสำหรับใครที่ติดตามของผมนานๆก็อยากรู้ว่าพ่อพันธุ์เจ้าซูโม่รูปร่างไงก็พิมพ์เข้าไปในนี่แหละครับ ในช่องทาง YouTube นี่แหละ เข้าไปว่า วาย วาย หนึ่งร้อย เจ้าซูโม่นะครับ จะเป็นบาร์อเมริกันบาร์มัน วาย วาย หนึ่งร้อย นะครับ ตัว Y สองตัวนะครับ แล้วก็เบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ เบอร์หนึ่งร้อยก็จะขึ้นมานะครับ เป็น ประวัติพ่อพันธุ์เจ้าซูโม่ของผมนะครับ ที่ นำเข้ามาคุมฝูง ท้องเจ้าซูโม่หมดนะครับ ตอนนี้ก็คือปล่อยปล่อยไปคุมฝูงไปแล้วก็ ปล่อยกลับไปให้พี่เจ้าของคนเดิมนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็ลูกมันนะครับทยอยเกิดมา เซตนี้ก็ได้ลูกตัวเมียสองตัวนะครับ เซตนี้ตัวเมียสองตัวผู้ซะส่วนใหญ่เลยตัวผู้มีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวสี่ตัวนะครับผู้สี่ตัว แม่นบ่ห้าตัวตัวผู้ห้าตัว ที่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 อยู่ในคอกตอนนี้นะครับเนี่ยตัวเล็กที่สุดก็น่าจะน้อยกว่าตัวนี้น้อยนึงเนี่ยห้าตัวนะครับ ตัวผู้ห้าตัว ตัวเมียรุ่นตัวเมียรุ่นนี้มีสองตัวนะมีสองตัวก็จะได้เป็นแม่พันธุ์ทดแทนนะครับแม่พันธุ์หลักในอนาคต ตัวนี้ก็จะเป็น เอฟ สอง นะครับ เอฟ สอง นะ พัฒนา เอฟ สอง ลูกก็จะเป็น เอฟ สาม ต่อไปก็จะเป็นลูกของตัวนี้แหละ ตัวอนาคตพ่อคุมฝูงใหม่นี่แหละ ก็ช่วงนี้ก็คือได้กินหญ้ามาประมาณห้าสิบห้าวันแล้วหญ้าสดนะครับ หญ้าสด คือวันละประมาณห้าก้อนตีเฉลี่ยไปเลยนะครับเนี่ยหญ้าไนสดวันละประมาณห้าก้อนเนี่ยหญ้า หญ้าในสดห้าก้อนนะครับ กินน้ำกันเนี่ย มือละประมาณห้าก้อนนะครับ ต่องัว นี่เห็นไหมครับงัว วัวก็จะกินดึงกินอย่างนี้แหละหญ้าก็เป็นหญ้า น้ำท่วมขังแล้วก็หญ้าอ่าหญ้าแก่แล้วสี่หาเดือนนะครับนี่ เป็นร่องรอยพวกที่ว่ากินไม่หมดนะครับนี่หญ้าที่กินไม่หมดพวกนี้ กินไม่หมดคืออับน้ำแน่เอียงแน่เสร็จแล้วโอ้ยมักหยอกเนาะพอคอยตีเขา <laughs> ได้ยินเสียงคนละมาหยอกนะครับงัวหน่อยนะ ตัวคุณกับคุณนะครับจนตัวแคะกับแคะมันก็ว่าไปกินหญ้าน้ำเขาเออ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ ผมบรรยากาศแถวบ้านผมเลี้ยงวัวก็จะปล่อยแปลงอย่างนี้แหละก็คันคันเพิ่นเพิ่นช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งเนาะเป็นเมษาเนี่ยปลายเมษาแล้วเพิ่นสิบ่มีหญ้ากินเพิ่นก็จะปล่อยจังซี่เนาะปล่อยตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยอย่างรอบๆเนี่ยอย่างรอบๆแปลงนี้ก็มีนี่วัวหนึ่งเจ้านะครับวัวหนึ่งเจ้าเพิ่นก็ปล่อยจังซี่แล้วก็หากินเล็มไปจังซี่แหละบ่ได้ซื้อห้ำบ่ได้ซื้อหยังให้กินเด้หญ้าก็รอตัดนำคันแท้เนี่ยนำตามคันนาอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอหว่านข้าวเดี๋ยวอันนี้เพิ่นไถหุดแล้วเพิ่นไถหุดแล้วเพิ่นสิหว่านข้าวพอหว่านข้าวก็สิปล่อยงัวบ่ได้เด้ครับมันสิมายำข้าวเพิ่นแล้วก็สิมาหาตัดนำคันแท้จังซี่นะครับอ่านำคันแท้ ของผมก็มาหาตัดนำคันแท้จังซี่นะครับโอ้หญ้าเอาไกลๆพุ่นไปแบกมาแต่พุ่นเนาะครับ ตัดหญ้าให้งัวมือตัดหญ้าให้วัวยี่สิบตัวทุกวันเนี่ยเป็นลมตายก่อนนะครับคน ก็เลยได้ปลูกหญ้านะครับเป็นพื้นที่ปลูกหญ้าผมมีสิบไร่แล้วหญ้าสิบไร่แต่ยังไม่เต็มดีเท่าไหร่แต่ว่าโดยพื้นที่รวมอ่ะสิบไร่แล้วแพงโกล่าก็มีแต่ว่าไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่สิบไร่แล้ว ก็จะอยู่ในรวมๆนะครับของผมก็เป็นคอกที่ แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงวัว การทำแปลงหญ้าการดูแลแปลงหญ้าอุปกรณ์ เครื่องทุ่นแรงนะครับตั้งแต่ ที่เคยพูดไป ก่อนหน้านี้หลายๆคลิปนะครับที่ผมเคยบอกไปว่าสิซื้อเครื่อง ตัดหญ้าติดท้ายรถไถหรือว่าเครื่องช็อปนะครับตอนนี้ นายทุนก็ไม่อนุมัตินะครับก็พับโครงการไปแล้วผมต่อได้แล้วนะครับต่อรองได้ราคาที่ผมต้องการแล้ว แต่ว่าตอนนี้นายทุนไม่อนุมัติก็เลยพักไว้ก่อนนะครับแต่ว่าไม่บอกนะครับว่าอยู่ไหนเดี๋ยวมีเงินแล้ว ผมจะค่อยไปซื้อเอานะครับเดี๋ยวยานยานสมาชิกไปซื้อเอาก่อนนะครับ ก็เลยต้องอ่าขอสงวนเป็นความลับก่อนนะครับบุย <laughs> อันนั้นนะ อันนี้ก็เว้าไปสิแหละครับสำหรับคนที่จะอยากได้ข้อมูลผมแจ้งให้ทราบหมดแล้วครับ บ่ปิดบังนะครับ เฮาพร้อมเฮาค่อยซื้อผมไม่พร้อมผมก็ถ้าคนอื่นพร้อมก็ซื้อซื้อได้เลยนะครับเพราะว่า คือเครื่องมันก็ไม่ได้อยู่ใกล้เนาะส่วนมากมันสิอู้ลพบุรีเพชรบูรณ์ปุ่น แถวที่ว่าเพิ่นเลี้ยงงัวนมหลายๆปุ่นสระบุรีไปเองซั่นเนาะครับมันก็ถูกอยู่สำหรับคนที่อยู่ใกล้นะมันสำหรับเฮาอยู่ไกลมันก็แพงคือเก่านะครับ วัวก็จะเป็นวัวเฟรมเฟรมกลางนะครับไม่ใช่วัวไทยไทย บ่เป็นงัวไทยกี่นะครับบ่เป็นไทยกี่ปอนะเป็นงัวไทยไทยกลางนะครับเฟรมกลางบ่เป็นเป็นวัวเฟรมกลางนะครับ วัวเฟรมกลาง พัฒนา พัฒนาน่าจะพัฒนาง่ายนะไม่ลำบาก ที่ผมอ่าชอบนะครับที่ผมคัดไว้นี่คือหนึ่ง เต้านมต้องดีนะครับผมมองอันดับแรกเลยคือเต้านมนะครับ ที่สายที่ผมพัฒนาเนี่ยผมคือหัวนมหน่อยวันเต้านมหัวนมหน่อยนะครับ คลอดลูกออกมากินเองได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับวัวนะครับทำงานประจำเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับวัวสอง ไม่ได้จับสัตว์ไม่ได้ผสมเทียมนะครับเลยใช้ระบบพ่อคุมฝูงเข้ามานะครับเลยเอางัวพ่อพันธุ์คุมฝูงเข้ามาเพราะว่ากลางวันเราก็ไปทำงานประจำของเรา มันผสมกันมันเซิ่งกันเดี๋ยวมันก็ออกเนี่ยมันมีแม่หนึ่งล้อออกกันนะครับรอคลอดอยู่นู่นๆเนี่ยเห็นตาดากนะ รอคลอดนะครับบ่น่าจะเกินเดือนหน้านะครับเนี่ยไม่น่าจะเกินเดือนพฤษภาคม เลือกเอาตัวที่มีเต้านมดีๆหัวนมบ่ใหญ่นะครับหัวนมน้อยๆนะออกมาแล้วลูกแข็งแรง คือเราจะพัฒนามาให้มันอ่ามาโตข้างนอกนะครับมาโตข้างนอก บ่ได้ให้มันว่ามันใหญ่มาแต่ในท้องนะครับให้มันใหญ่ข้างนอกเอา วัวของผมออกมาทุกตัวก็ คือช่วยช่วยตัวเองได้หมดนะครับกินนมกินนมอะไรได้นะครับหัวนมแม่ก็ไม่ใหญ่นะครับ เนี่ยอย่างแม่หมูตอนนี้ผมซื้อเข้ามานะครับผมเป็นวัวที่ผมซื้อเข้ามาซื้อมาตอนนั้นลูกเจ็ดเดือนยังไม่ขึ้นนะครับลูกตัวแรกนะครับผมไปแยกลูกมันมานะครับแต่มันเศร้านมแล้วล่ะผมไปแยกมันมา แล้วก็ลูกตัวที่สองตัวแดงๆนี่อยู่ข้างกันเนี่ยตอนที่ผมไปซื้อนี่ ผมซื้อมาตอนนั้นสองหมื่นนะครับตัวนี้สองหมื่นแยกลูกมาจ้อยๆจังซี่แหละครับนี่แหละจ้อยๆจังซี่แหละสองหมื่นนะครับ ช่วงที่มันกำลังลงนะครับช่วงที่วัวกำลังลง ผมไปซื้อมาตอนนั้น งัวกำลังล้มนี่นี่มันเป็นแม่ลูกกันนะครับลูกนี้เจ็ดเดือนแล้วนี่ลูกเจ้าซูโม่นะครับมาอยู่กับผมมาซื้อมาตอนนั้น ท้องว่างมามาเลี้ยงจนว่าตั้งท้องเจ้าซูโม่ผสมเนี่ยได้ลูกตัวผู้นะครับเบิ้งลูกมันหนานะครับหนาสวดทรงดีนะครับกันเป็นตัวแม่เนี่ยปะ เบิ้งบ่จืดเลยนะครับเนี่ย ที่ไปดูตอนนั้นก็คือไปดูถึงคอกนะครับ เพิ่นห้อง เพิ่นห้องสามหมื่นเก้า แม่ลูกเนาะครับแม่ลูกแม่ เพิ่นห้องบัดที่เพิ่นเพิ่นแยกเพิ่นแยกตัวละสองหมื่นนะครับเนี่ยซ้ำนี่แหละตอนที่ผมไปเบิ่งแม่ลูกแต่ว่าเป็นลูกเป็นตัวแม่ตอนที่มันยังแพงๆอยู่นะครับเริ่มแพง หัวโล้นลูกก็หัวโล้นก็คือเลือกเอาว่าจะเอาลูกหรือเอาแม่ตัวละถ้าแยกคือตัวละสองหมื่นแต่ถ้าไม่แยกก็คือสามหมื่นเก้านะครับผมก็เลยเอาตัวแม่มันมานะครับเอาแม่มา อ่า เอาแม่มาสองหมื่น ในสองหมื่นนั่นให้เพิ่นมาส่งน้ำเนาะเพิ่นอยู่โนนศิลานะครับเพิ่นก็มาส่งนะครับที่ผมไปถูกใจก็คือหนึ่งมันเชื่องนะครับเชื่องบักก้างหักได้เด้ เชื่องแค่นี้ที่เชื่องแล้วก็กินยาดีนะครับเดี๋ยวมันต้องได้ฉีดยาฆ่าพยาธิอยู่มันบ่ได้ฉีดยาฆ่าพยาธิเชื่องเอ้ยบ่มันยาฆ่าพยาธิยาพยาธิเม็ดเลือดนะครับเดี๋ยวผมสิอันนี้อยู่เดี๋ยวผมสิแจ้งคุณหมอมาอยู่ ยาฆ่าพยาธิเม็ดเลือดแล้วก็ อ่าหมายหมายถึงว่าเอาเดี๋ยวตอนซื้อมาก่อนนะครับหนึ่งคือหัวโล้นตามที่เราต้องการสองโบทนะครับ สองโบทคือเป็นแม่แดงที่ซื้อมาตัวว่าตอนที่มันแพงบ่มีบ่มีเงินซื้อนะครับก็เลยมาซื้อตอนหลังเนี่ยตอนที่มันกำลังอวยลงนะครับเนี่ยก็เลยมาสองเต้านมนะครับเต้านมกีบเท้าพวกนี้ผมจะดูนะครับในส่วนของตอนไปเบิ้งกับพยายามเบิ้งสวงกระดูกสุดพวกเอียงล่ะขาแข้งขา ทกขาถอนบ่หางดอกหาง อันนี้บ่เต้านมใหญ่บ่จังซี่นะครับที่ผมดูนะครับ ก็ถือว่า อยู่ในระดับที่รับได้ถามว่าวัวมันตัวโตไหมก็งัวกับบ่กับบ่ใหญ่เด้ครับเอามาก็ไซส์เท่ากับวัวที่คอกผมผมผมก็เลยหมักเนาะไซส์เดียวกับวัวที่คอกผม เชื่องความเชื่องนี่ให้ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์หมดละเชื่องเกินร้อยนี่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  รุ่นฟาดบ่ไปนะครับบ่มีหือบ่มีอือ บ่มีเอือบ่มีเหือแต่ว่าลูกมันลูกตัวผู้ดูดนมแล้วลูกตัวที่สองนะครับนี่ก็เริ่มมีสีสันมาเนี่ยแหละได้กินหญ้าสดนี่แหละครับนี่อันนี้พวกที่มายืนกินอยู่นี่คือหญ้ามือวานเนี่ยนะครับจะก็จะเป็นหญ้าแดดเดียวไปนะครับเป็นหญ้าไหนแดดเดียวไปนะครับนี่หญ้ากินมือวานบ่เบิดแล้วก็ตากแดดไว้มื้อนี้มาก็มากินอีกเพราะว่าหญ้าสดวันนี้ได้ห้าก้อนนะครับก็กินวัวก็จะวนกินอยู่นี่แหละ เชื่องนะครับแต่ว่ามันเป็นวัวที่นำเข้ามานะครับไม่ใช่วัวที่ในคอกผมผมมัน บ่ทันได้ฉีดยา ฆ่าพยาธิเม็ดเลือดนะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดยาฆ่าพยาธิเม็ดเลือดให้คุณหมอมาฉีดให้นะครับ พยาธิเม็ดเลือดแล้วก็ ถ้าจะถ่ายพยาธิไม่แน่ใจว่าจะถ่ายพร้อมกันได้เลยไม่ได้นะเอาฉีดเฉพาะยาฆ่าพยาธิเม็ดเลือดนะ แล้วก็พวกตัวอื่นก็รอทำเขาอยู่เนี่ยอย่างตัวนี้ก็รอทำเขานะครับ รอคุณหมอก็ ก็อยากเฮ็ดอยู่ดอกแต่ว่ามันก็ มันก็คือค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็คือค่าใช้จ่ายอย่างฉีดยาอย่างเงี้ยฉีดยา ทำเขาอย่างเงี้ย ผม service ตัวนี้ผม service ไป ทำเล็บนะผมทำเล็บผมเอาหมอมาทำเล็บพันห้านะครับตัวนี้ ทำเล็บแต่งไว้นะครับแต่งไว้เพราะว่าจะเอาเป็นวัว วัวแดงอ่าแม่วัวแดงในคอกนะครับเป็นสารตั้งต้นวัวแดงในคอกนะครับเพราะว่าหมักหมัก หมักความเชื่องมันนะครับ อ่าเพื่อมันให้ลูกตัวแม่กะ ก็เราก็เลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์ทดแทนนะแต่ว่าก็เลยเอาหมอมาทำเล็บวันนั้นทำสองตัวนะ ตัวนี้กับตัวกับตัว เอฟ สอง ที่ว่าที่ว่ามันยืนกินอยู่นี่พุ่นพุ่นพุ่นนะครับ เล็บมาทำเล็บนะครับ เพราะว่าตอนนั้นมันจะคลอด เล็บจะยาวก็เลยได้ทำนะนอกนั้นก็ไม่ได้ทำนะครับไม่ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหา ก็ มีซื้อเข้ามานี่แหละครับ ตัวเดียวนอกนั้นก็ อีกตัวหนึ่งก็เป็นเลือดร้อยที่ไปประมูลมาจากท่าพระนั่นแหละครับที่อยู่ในคอกที่คลอดลูกแหละครับแล้วก็พวกนั้นก็มีตัวตัวผู้เลือดร้อยตัวนี้ที่เอามาทดแทนคู่ฝูงส่วนพวกนี้ก็คือผลผลิตจากคอกเราก็มีพวก แม่พันธุ์แม่อะไรที่ตกทอดมานะครับเพราะว่าแต่ก่อนเราก็เลี้ยงวัวอยู่แล้วแต่ว่าเรามีแค่สามตัวสี่ตัวนะครับแม่พันธุ์นะครับมีงัวประมาณสามตัว สี่ตัวนะครับให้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 ลูกได้นะครับ ก็อันอันนี้ตอนที่ผมมาเลี้ยงใหม่ๆยังเป็นเด็กอยู่นะครับตัวนี้ได้ลูกสองตัวแล้วเนี่ย ผมเลี้ยงมาเจ็ดปีนี่ได้ลูกสองตัวแล้ว ตอนที่ผมมาใหม่ๆมันยังตัวนี้น้อยยังสมุยนะครับเพิ่งหัวตะคอดเนาะเป็นลูกของแม่ใดบุนี่ ออกมาเนี่ยครับก็เลี้ยงมาจนว่าไอ้นี่นะครับเลี้ยงมาจนว่าได้ลูกสองตัว นี่ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่มีอ่าทางอันชาปัญญาฟาร์มนะครับทีมงานเดียวกันล่ะเราถามมาว่า ลองเฮ็ดนั่นหญ้าในอัน แห่งลองเบิ่งเนี่ยว่าซั่นว่าก็บ่ได้บ่ทันได้เฮ็ดเนาะครับสิหาเวลาเฮ็ดทดลองอยู่นะครับเพราะว่ามีคุณหมอที่เราอั่น อ่าเฮ็ด หญ้าแพงโกลาแห้งขายนะครับเราแนะนำเนาะครับว่า ว่าให้เฮ็ดลองเบิ่ง ให้เฮ็ดนี่หมายถึงว่าเอาเอาหญ้าในประมาณอายุสามสิบถึงสี่สิบมื้อนะครับไม่เกินสี่สิบห้าวันเอา ตัดสี่สิบห้าวันเลยนะ สามสิบห้า สี่สิบมื้อเนี่ยตัดเลยนะครับ เพราะว่าทำหญ้าแห้งคือมันตัดวันเดียวไงครับตัดวันเดียว คือหนึ่งมันจะได้ความ ความสด ความอ่อนนะครับบ่แก่บ่กระด้างสิพอดีนะครับผมก็ว่ามันสิกินดีอยู่นั่นแหละแต่ว่ามันน่าจะได้ปริมาณมันน้อยนะครับปริมาณมันถามว่ากินดีบ่ผมว่ามันสิกินดีบักอย่างคักแหละเพราะว่ามันเป็นหญ้าอ่อนมันเป็นหญ้าอ่อนเอามาเฮ็ดอ่าเอามาเฮ็ดหญ้าแห้งนะครับเป็นหญ้าไหนอ่อนที่ทำหญ้าแห้งไม่เกินสี่สิบห้าวันอย่างเงี้ย คือมันยังอยู่ในช่วงที่แบบว่ายังบ่ทันแก่นะครับเพราะมันเป็นหญ้าแห้งแล้วมันก็สิอ่อนดีนะเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับเนี่ยจังบักจังอีหมูตอนนึงใช่ กินหญ้าเมื่อวานเนี่ยครับเนี่ยอันนี้คือหญ้าเมื่อวานนะตัวอื่นไม่กินนะครับตัวอื่นก็กินหญ้าเนี่ยกินหญ้าสดปุ่นบุ้มบอมบอมอยู่อันนี้ก็มาคุ้มกินหญ้าเมื่อวานนะครับผมไม่รู้ว่ามันหอมมันอย่างจังใดนะครับคือวัวมันก็แล้วแต่ตัวนะ ผมอีกอย่างหนึ่งเพิ่นเลี้ยงมาเพิ่นทางพุ่นเพิ่นเจ้าของเก่าเพิ่นเฮ็ดโนนมันเนาะครับทำมันเฮ็ดโนนมันก็สิ ประมาณว่าสว่าสิเกี่ยวหญ้ามาให้มันกินได้ก็สิหญ้ามันอาจจะชินแบบหญ้าแบบค้างรางแบบเหลือห้างจังซี่ก็จำเป็นต้องกินนะครับคันบ่กินก็บ่ได้กินเนาะอันนี้ผมสันนิษฐานนะผมสันนิษฐานพอมันสิเป็นมันสิเป็นอยู่แบบตัวเดียวนั่นแหละที่มาหากินหญ้าเก่านะครับตัวอื่นก็บ่ค่อยกินนะครับกลัวในคอกของผมนี่เฮงแล้วจ่อยเลยครับ ดีแต่มันกินให้เนาะนั่นตัวอื่นของผมที่ว่าหญ้ามันมีกินน้ำกินหยังจังซี่มันบ่ค่อยกินนะครับแต่ว่าเออตัวนี้ก็กินนะครับ กินเพราะว่ามันอาจจะแบบว่าเคยเคยไม่ได้กินมาดีเท่าไหร่มันก็เลยต้องกินนะครับจังซี่เนาะ ในข้อสันนิษฐานนะครับว่ามันเขาเอิ้นว่างัวกินหญ้าดี <laughs> วัวกินหญ้าดีนะครับ เรียกกินแต่หญ้าดีๆนะครับอันนี้ไม่ใช่นะเนี่ยนะสังเกตได้เลยนะครับนี่กิน กินเนี่ย เรา เนี่ยถ้าจะพัฒนาก็จะต้องหาที่แหละเนี่ย กินได้จังซี่นะครับสมมุติว่าเนี่ย คันสมมุติว่ามันกินอยู่นี่เนี่ยกินตัวเดียวนี่อิ่มนะครับบ่ต้องไปใส่เลยนี่คุณค่าอาหารเยอะกว่าฟางแห้งอีกนะครับนี่ เพราะว่าเนี่ยหญ้าบ่มีแล้วนะครับฝนไม่ตกนะช่วงนี้ฝนไม่ตกเลยนะครับพายุเข้ามองหันมองนี้ก็ว่าตก นี่นะครับ กินนะยังกินอยู่นี่อยู่ด้วยครับเนี่ย พอดีเจอ ญาติเพิ่นมานะครับเป็นยางมา แต่เลยคุยกันว่าครับก็นี่นะครับเป็นบรรยากาศของการเลี้ยงวัวนะครับ ก็เลยได้คุยกันเรื่องเลี้ยงไก่นะครับ เข้าไปทางไก่เบิดอย่างเดียวนะครับช่วงนี้เนาะหายใจออกหายใจเข้าเป็นไก่นะครับ คิดว่ามันสิดีสันเด็ดเลยเนี่ยสมมุติว่าเนี่ยเรามีคอกคอกเพาะนะครับคอกเพาะพันธุ์เนี่ยซ้ำนี่นะครับเนี่ยซ้ำที่ผมทายเนี่ย แค่นี้แหละทำคอกเนี่ย เฮ็ดเป็นล็อกหนึ่งสองสามเนี่ยหกล็อกแล้วอันนี้หกล็อกเนี่ยไก่แม่หกตัวเนี่ยไก่แม่หกตัวตัวผู้ตัวเดียวนะครับเฮ็ดล็อกกลางไว้เป็นแนะนำเบิดนะครับนี่ อาศัยพื้นที่แค่นี้นะครับหมายถึงว่าพื้นที่เพาะนะเป็นคอกก็ซื้อนะครับบัดยามนั้นมันออกลูกก็ปล่อยมีพื้นที่ปล่อยก็ปล่อยไว้นางที่ละเนี่ย ก็ป้องกันแค่หมาป้องกันแค่อันนั้นนะครับเนี่ยแล้วพอเลี้ยงไปเจ็ดแปดเดือนก็ โตแล้วก็มาจับเตะเบิ้งนะครับเตะแม่นก็ขายเตะ บ่แม่นก็ ขายสั่งกิโลนะครับเนี่ยเขาทำอ่าอย่างนี้นะครับเนี่ยเราเป็นมือใหม่เราก็ค่อยพัฒนาไปนะครับ หาเลือกสายพันธุ์ที่ ตลาดยอมรับนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะได้ข่าวมาเมื่อวานนี้พอดีเข้าไปร้านเพื่อนนะครับ ได้ข่าวว่าของ ผมไม่แน่ใจว่าข่าวอีหลีหรือบ่อีหลีนะครับบริษัท เอส จี นะครับ เอส จี Cattle Service นะครับที่อยู่ห้วยแถลงนะครับ เพิ่นเซาเห็ดแล้วนะครับ ไม่ไม่ได้ทำวัวแล้วไปไก่ตีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ หมูหมูที่มันเปิดร้านขายอ่าขายยาสัตว์เอาขายน้ำเชื้อนะครับอยู่เมืองพ้นเนาะมัน มันว่าถามว่า เอส จี เพิ่นเมื่อวานนี่ได้สอบถามกันนะครับแล้วให้ข้อมูลว่าอ๋อมาไล่เขาออกคือยังล่ะ ไล่เขาออกบ่กินนะครับเนี่ย คิดว่าเขาสิกินเนี่ยประประเด็นมันเป็นปัญหาที่แหละคือเขากินอยู่ดีอยู่ดีๆอยู่แล้วก็มาไล่เขาออกไล่เขาออกตัวของก็บ่กินเนาะเจ้าของกินบ่เป็นเจ้าของกินหญ้าแห้งบ่เป็นเนาะนี่นะ กินเป็นแต่หญ้าสดจังซี่นะครับให้เขากินหญ้าแห้งก็ดีแล้วนึกว่าแต่มันสิแซ่บพอไล่เขาออกแล้วก็บ่กินนะครับ ก็ได้สอบถามนะครับก็ได้ว่าว่าอนาคตอาจสิเลี้ยงไก่นะครับก็ได้คุยกันแกก็เลยว่าจังบริษัท เอ จี เพิ่นกะ พ่อพันธุ์เพิ่นก็ว่าจำหน่ายออกไปหาไปให้คุ้มฝูงคุ้มหยังเกือบเบิดแล้วนะครับหรือเบิดแล้วผมก็บ่แน่ใจนะเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นจะไปไก่ตีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ จะทำไก่ชนนะครับ ไม่แน่ในอนาคตอาจจะมีน้ำเชื้อไก่ชนแช่แข็งนะครับ เป็นน้ำเชื้อคือจังน้ำเชื้อง่วงสินะครับ นะอนาคตนะ โอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ